นมัสการครับ นิสิตนักศึกษาผู้ศึกษาวิชาชีวิตและผลงานของนักปราชญ์ทางพุทธศาสนานะครับ ขอให้ทุกท่านได้ไปทำการยืมหนังสือเล่มนี้นะฮะ คือผมไปตรวจเช็คที่ห้องสมุดแล้วไม่มีท่านไหนไปทำเรื่องยืมหนังสือเล่มนี้มาอ่านเลย อยากจะให้ทุกท่านที่ได้รับงานที่ผมมอบหมายไปแล้วนะครับ ไปยืมหนังสือเล่มนี้มา พระมหาเถระที่ผมให้ท่านไปศึกษาอัตชีวะท่าน แล้วก็ผลงานวิชาการของท่านเนี่ยอยู่ในนี้หมดเลยครับ ท่านไปอ่านสักนิดนึงนะฮะ แล้วก็จะทำงานให้ผมได้ แต่ถ้าท่านไม่อ่านไม่ไปยืมเลยเนี่ย ไม่มีทางครับ จะไปค้นทางอื่นมันก็ไม่ อันเนี้ยถือว่ารวบรวมไว้สุดยอดแล้ว มีอยู่ในห้องสมุดของเรานะครับ มีอยู่ในห้องสมุด แล้วก็ยืมได้ครับ นิสิตยืมได้ฮะ อย่ามาถามผมนะครับว่ายืมได้หรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้จะว่ายังไง คือยืมได้ เอามาอ่านได้ศึกษาได้นะฮะ เพราะฉะนั้นงานที่ผมสั่งไปแล้วเนี่ย ท่านจะต้องไปยืมหนังสือเล่มนี้มา แล้วก็ไปศึกษาคัดย่อมาในสิ่งที่ท่านควรรู้ ไม่ใช่สิ่งที่ผมควรรู้นะครับ ในสิ่งที่ท่านควรรู้ในรายวิชานี้ เพราะไอ้สิ่งที่ผมควรรู้เนี่ยผมรู้ไปแล้ว แต่ผมอยากให้ท่านรู้ด้วย ไปยืมมานะครับ ยืมมาแล้วก็รีบๆทำงานนะครับ